ผมเคยมาที่นี่ประมาณครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นฮะไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็รู้สึกว่าด้านบนนะกำลังมีการก่อสร้างด้วยนะครับ นี่นะก็ จะมีเป็นบันไดพญานาคนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะ ก็พญานาคอันนี้นะก็จะเป็นพญานาค จะเป็นพญานาคเก้าเศียรนะครับนี่นะ จะมีทั้งหมดสองฝั่งนะครับ ครับเดี๋ยวขึ้นไปชมด้านบนสักนิดนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มาแล้วก็ได้มีโอกาสเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงครึ่งแล้วนะครับ อากาศจะค่อนข้างจะร้อนสักนิดนะครับ ตรงนี้น่าจะมีระฆังแฝงอยู่ด้วยนะฮะนี่นะ สำหรับคนที่ ขึ้นมาแล้วก็ อยากทำบุญนะก็จะด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เดินผ่านมานะครับ จะมีตู้อยู่ด้วยนะครับ ก็บันไดตรงนี้นะยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็บันไดนะจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ถ้ามองด้านล่างนะจะรู้สึกว่าสูงนะฮะ แต่พอเดินขึ้นมาข้างบนนะฮะจะ ก็ไม่สูงนะฮะ พอเดินได้นะครับ ด้านบนนะก็ยังมี การก่อสร้างอยู่นะครับ นี่นะวิว จากจุดนี้นะฮะจะเห็นวิวด้านหลังนะครับ <coughs> นี่นะจะเห็นทะเลชัดเจนเลยนะครับ นี่นะโบสถ์สีขาวที่ผมพูดนะครับ
อันนี้เรามองย้อนกลับไป เมื่อ การขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราจะมอง เนี่ยเป็นเล็กๆนะครับนั่นคือทะเล
ก็เดี๋ยว ขึ้นไปกันต่อนะครับ ก็จุดนี้นะฮะยังมีการซ่อมแซมบูรณะอยู่นะครับ ก็ขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ปิดนะครับ นี่นะ ก็จะมีการบูรณะอยู่นะฮะ
มีพระเครื่องปางห้ามญาติ สีขาว
ครับนี่นะก็เป็นบริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนนะจะมี พระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบปางห้ามญาตินะครับ แล้วก็จะมี พระพิฆเนศอยู่ด้านข้างนะครับ ก็ก็คงจะต้องขอถ่ายตรงนี้นะครับ เพราะว่าด้านบนเขาเปิดเพลงนะครับ นะก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะสวยงามมากทีเดียวนะครับ ครับนี่นะเป็นด้านล่างนะครับที่ ให้ชมนะครับจะเป็น ฝั่งใน ฝั่งทะเลนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ครับก็ใครสนใจนะฮะอยากมาเที่ยวจุดนี้นะครับ ก็ มาได้ที่วัดพงไสวนะครับ จะค่อนข้างจะย้อนแสงสักนิดนะครับ ครับก็โอเคนะครับแค่นี้นะครับ